วันนี้จะมาให้พี่บอย wrap สติกเกอร์ให้ใหม่ค่ะพี่บอย เราขับรถคันนั้นมาใช่ปะเราไม่มีรถกลับบ้านแล้วไงดังนั้นอ่ะที่นี่ก็มีแบบเขาเรียกว่านะเป็นการแบบ take care ลูกค้าเป็นพิเศษค่ะว่า ถ้าใครไม่มีรถกลับบ้านแล้วเขาจะมีรถให้ขับกลับบ้านได้ ข้างหลังเลยค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห โอ้ยขอบคุณค่ะพี่บอย เดี๋ยวไปแล้วนะคะ เอาเกียร์เข้าไหนเนี่ย ขอบคุณนะคะพี่บอยไปก่อนนะคะ
เฮ้ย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 
พี่บอย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคริสซี่ก็เอารถสปอร์ตคันพิเศษของคริสซี่นะคะ มา wrap สติกเกอร์เลยทีเดียว พิเศษยังไงล่ะคะ ก็รถคันนี้ค่ะ คนขับนั่งได้คนเดียวนะคะทุกคน ขับมาจากที่บ้านเลยมาร้านพี่บอยสติกเกอร์ ซึ่งไม่ไกลกันมากค่ะ ก็ประมาณ หกสิบ โล ใช้เวลาไม่นาน ประมาณ สองสาม วันก็ถึงกันนะคะ อ่ะถึงร้านละ ก่อนที่จะไปดูนะคะก็เอาเสียงหาย ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้คริสตี้นะคะ ให้ถึง หนึ่งแสน sub ไวๆนะทุกคนคริสตี้ดีใจนะถ้าถึงหนึ่งแสน sub อะ เป็นกำลังใจให้คริสตี้ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปเลย โอ้ยพี่บอยนั่งอยู่ตรงนู้นพอดีเลย พี่บอย อ่ะถึงแล้วทุกคน พี่บอยสวัสดีค่ะ
คือน้องก็ตัวสูงมากเลยก่อนเดี๋ยวขอใส่รองเท้าหน่อยก็ได้วะนี่ก็คือรถในฝันของน้องกิตตี้นะครับน้องๆสวัสดีครับ สวัสดีกิตตี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอย
หลุย Channel ด้วยครับบ้านคุณอยู่ไหน
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือสมุทรปราการ
คริสตี้มาทำอะไรที่นี่
ที่ปากน้ำอ่ะโอ้โหขับมาแรงเกินนะเนี่ย
แรงเลยค่ะดูดิคะเนี่ยเปิดมาตลอดทางเลยค่ะทุกคน
สติ๊กเกอร์หลุดเลย อันนี้ไม่ใช่ผลงานพี่นะน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอะไรอะไรของคุณอะไรมาถึงคุณก็มาดึงเลยเนี่ย
พี่บอยฮะฮะ เอาเหรอ วัยรุ่นใจร้อนไงพี่บอยคือแบบว่าอยากให้แปะใช้เสร็จเร็วๆนี้
โอ้โหนี่นี่มาดูมาดู นี่เดี๋ยวมาดูกันคือต้องบอกว่าสติ๊กเกอร์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นงาน
ค่ะ
inkjet นะคือเขาแบบว่ามีช่องลมระบบ Air Flow ใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่า Air Flow ขึ้นมาใช่ไหมให้ผ่านช่องลมอะไรแรงกด
ค่ะ ถูกถูกต้องใช่ใช่ใช่ระบายความร้อน
ใช่ไหม อ๋อ อันนี้คือ
ทำให้เวลาเลี้ยวมันจะไม่เป๋ง่ายๆ
อ๋ออันนี้คุณคิตตี้เอารถของคุณมาทำอะไรครับ
พี่บอย วันนี้จะมาให้พี่บอย wrap สติกเกอร์ให้ใหม่ค่ะพี่บอย อยากได้เป็นแบบคอลเลกชันรถ
อ๋อ
เอ สามสิบเอ็ด เป็นที่ระลึก
หมดเลยไม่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 เอาอย่างนี้ป่ะ
หมด ค่ะ
ขับเร็วความเร็วได้เท่าไหร่อุ้ยสีถลอกครับน้อง
ความเร็วอะค่ะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ค่ะพี่บอย
น้องๆผมไม่ได้ทำนะครับมันถลอกเองครับเขาใช้ inkjet ทำซึ่ง inkjet เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวจะบอกคุณคิตตี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เราจะเรียกคุณอยู่เรื่อยเลยเรียกน้องก็ได้
น้องก็ได้คริสตี้ก็ได้ เออค่ะ
ต้องบอกกับทางน้องคิตตี้แล้วก็ทาง เอฟ ซี น้องๆนะไอ้พวกเนี้ยมันเป็นสติกเกอร์งานติดป้าย inkjet คือ
ค่ะ อ่า คือผิดประเภทว่างั้นใช่ไหมคะ
เวลาเข้าโค้งอ่ะพูดง่ายติดป้ายพวกป้ายตรงๆไวนิลพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขามา
อ่าค่ะ
wrap เนี่ยค่อนข้างจะแบบมันจะพองง่ายกว่าเพราะว่าคือเรียกว่ามันไม่เหมือนฟิล์มรถยนต์พวกนี้นี่ฟิล์มรถยนต์สติกเกอร์พวกงาน
อ่า
wrap แบบนี้อันนี้มันเป็นเฉพาะนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ติดๆเนี่ยก็คือ จี ที อาร์ พวกนี้กับพวกนี้คือเป็นงาน wrap สติ๊กเกอร์โดยตรงซึ่งมันเป็นอ่า wrap ได้ลึกขึ้นแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเวลามันมีรอยเอ่อเส้นๆเนี่ยเงี้ยรอยบาดรอยลึกเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ความสติ๊กเกอร์มันก็จะมันไม่ใช่เป็นสติ๊กเกอร์ที่ติดรถยนต์ไง
โอ้ยแต่พี่บอยติดเก่งมากเลยนะคะพี่บอยติดจากเฟอร์รารี่เป็นแลมโบได้ไงอะ
อ่ะ หมายถึงติดตั้งแต่ไม่ไม่เขาเขาพูดเขาพูดถึงนี่ติดตั้งแต่รถบ้านจนถึงลัมโบเอ
เห็นเห็นคันนั้นอะเห็นคันนั้นอยู่อะ อ๋อ
อ โอ้น้องๆพากูรวนอีกแล้ว ก็คือวันนี้เดี๋ยวจะมาลอกทั้งคันนะฮะแล้วก็จะมาทำเป็นงานตัดงานตัดก็คือการที่เอาใช้เครื่องอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย
ค่ะ
เราก็จะมาออกแบบกันตรงนี้นะฮะกับน้องคิตตี้
ค่ะ
แล้วก็ออกแบบเสร็จก็จะมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเอารถน้องคิตตี้ขึ้นเพราะว่าแล้วก็ก็จะมาเขียนแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขียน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 จนกว่ามันจะเหมือนจริงพอเหมือนจริงเสร็จใช่ป่ะแล้วก็เอาสเกลของตัวรถเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มาวัดแล้วก็ถึงจะเข้ามาเครื่องตัดให้ตัวใบมีดอ่ะวิ่งตามที่เราเขียน
ค่ะ ค่ะ
เป็นเส้นเส้นเส้น
อ๋อ
เออแล้วก็มีการที่ต้องบอกกับน้องคิตตี้ว่าบางที่เนี่ยมันไม่เข้ามุมไม่เข้ารูปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
มันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมันยังไม่ balance อาจจะดึงออกแล้วก็ตัดใหม่แล้วขยายไปเรื่อยๆพูดตัดทิ้งตัดขว้างเลยให้เพื่อแบบเป็นงาน
อื ม ตัดทิ้งตัดขว้าง
ให้สวยงานตัดเนี่ยมันจะบอกได้เลยนะไม่เหมือนงาน wrap นะงาน wrap ผิดพลาดก็คือชิ้นเดียวก็คือจบ
ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วก็ดึงติดใหม่แต่ถ้างานตัดเนี่ยคือเราตัดชิ้นใหญ่มาแล้วถ้ามันเสียไอ้ที่เหลือพวกเนี้ยเราทิ้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเอาแค่ลายเส้นแค่อันเดียวแผ่นนี่คือแผ่นหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เราอะเอาเส้นตัวเนี้ยมาไว้ตรงเนี้ยทั้งชิ้นแล้วก็เอาแล้วก็ที่เหลือตัดออกเอาแค่เส้นแดงเดียว
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยค่อนข้างจะแบบละเอียดละอ่อนก็ประมาณนี้ฮะคิตตี้ก็
ค่ะพี่บอย
อาจจะใช้เวลาประมาณสักเอ่อของคิตตี้น่าจะ
สี่สี่ปี
ที่อาทิตย์เดียว <laughs> สี่ปีไม่รอแล้วล่ะ
<laughs> ฟังมาขนาดนี้แล้วพี่เอาสี่ปีแล้วน่าจะได้
ป่าน ป่านนี้สี่ปีไม่มีรอแล้ว ก็โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
วันที่น้องคิตตี้มารับรถจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าน้องคิตตี้ตัวจริงน่ารักมากนะฮะใครสับเอฟ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ซี นะฮะก็ฝากไปคอมเมนต์ใต้โพสต์พี่บอยเยอะๆนะฮะบอย สติ๊กเกอร์ฮะเพราะพี่ช่วงนี้พี่ก็แบบเกาะน้องๆนะครับ
<laughs>
โอเคนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะคันนี้เสร็จนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อยากขับนะฮะไม่อยากนั่ง
ค่ะอ่ะทำไมอะคะพี่บอย
เอาผมอยากไปนั่ง มันเด็กๆอะน้อง
มันเด็กโอเค
ไอ้อย่างเนี่ยพี่อยากไปนั่งรถดริฟท์น้องเห็นเขาร้องโอ้อาโอ้อาไปสักเท่าไหร่กันมา
ค่ะ ค่ะ
คือแบบไม่ได้นะคือหน้าละอ่อนเงี้ยขับไปมันก็กลัวไปมันจะเท่าไหร่กันวะ
เออจริงขับไปใจสั่นไปด้วยโอ๊ยแรงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงโหพี่บอยรู้ทัน
เออ เราจะทำให้พี่กลัวได้วะ มันจะทำมันจะทำให้พี่กลัวได้เหรอวะ พี่จะเตรียมลูกชิ้นปิ้งมาด้วย
โอ้โหเป็นไง
อ่ะเอาไว้กินโชว์เลยแบบทำหน้าฟินๆ
เขาชิลไงคือแบบ
แล้วก็จะแบบเอาข้าวโพดนะฮะข้าวโพดลงหนังแล้วก็กองกองใหญ่ๆฮะจะกินโชว์ครับแบบจะไม่ลองสักแอะ
เอ้ย
จะไม่ลองสักแอะ
เชิญพี่บอยไปขึ้นจริงๆพี่บอยจะไปตอบรับใช่ไหมคะ
จะสักเท่าไหร่กันวะ โธ
ไม่เพื่อนแฟนๆมาอยากดูใครอยากดูก็คอมเมนต์มานะคะกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรอ
่ เอออยากอยากลองกันว่าแบบ
ค่ะ
คนอย่างพี่จะลองสักแอะไหม
เออคือพี่บอยเขาอยู่แบบในวงการ
นี่อย่าโฟกัสนะพอพี่บอยร้องนะมึงเอาภาพไปแปะเลย
เราขับรถคันนั้นมาใช่ปะเราไม่มีรถกลับบ้านแล้วไงดังนั้นอ่ะที่นี่ก็มีแบบเขาเรียกว่านะเป็นการแบบ take care ลูกค้าเป็นพิเศษค่ะว่าถ้าใครไม่มีรถกลับบ้านแล้วเขาจะมีรถให้ขับกลับบ้านได้นะคะ
อ๋อแบบเอารถมา wrap นานอะไรอย่างงี้ก็มีรถให้ไปใช้
เออเอารถมา ใช่เอารถมา wrap นานอาจจะไม่มีรถใช้ระหว่างแบบเราอยู่
wrap อยู่
wrap อยู่ที่ร้านใช่ไหมคะนี่ค่ะข้างหลังเลยค่ะทุกคน โอ้โหทำไมพี่นันพี่บอยใจดีขนาดนี้คะไม่เข้าใจเลยค่ะนี่คือแบบว่ารถให้ใช้ระหว่างรอรถอะนะคะดูนะคะรอบคันนะคะโอ้โหสวยงามมากค่ะทุกคนดูนะคะไปแล้วนะคะพี่บอยขอบคุณมากนะคะทำพี่บอย
มันไม่ใช่นะ
พี่บอย
ไปไป
ทำไมทำไมทำ
มึงเอารถคันนู้นมาแลกกันดิ
พี่บอย
ผิดควันแล้วลูกควัน
ไม่ ก็แบบเมื่อกี้
อะไร
พี่นันบอกว่าอ้าว
อะไรลง ลงมา ลงมาเลย
ช่วยด้ว ย
อะไรครับลงมาเลย
พี่บอยไม่พี่นัน
ไม่ไม่ไม่อะไรอะไรของคุณมั่วโอ้โหเข้าไปฉี่แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนพี่นันบอกว่า
ว่า
ระหว่างระหว่างที่แบบรถ wrap ติ๊กเกอร์เนี่ยลูกค้าเขาจะไม่มีรถใช้ระหว่างนั้นใช่ไหมคะ
เออ ครับนี่คันนี้ของคุณนี่คันนี้คันนี้เอาไปเลยเออ
อันนี้ อ้าว ไม่ใช่คันนี้เหรอ
เออคันนี้ผิดคันนะ
พี่บอยดู
ฮะอะไรอ่ะโอ้ยไม่ใช่ลูกอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอคะ
อุ้ยของใครก็ไม่รู้ของใครวะเนี่ย เมียมึงอะไรของมึงเนี่ย
เอายังไม่ได้ฟังเสียงเลยพี่บอยขอฟังเสียงกัน
อ่ะฟังเสียงฟังเสียง
โอ้โห โอ้ยขอบคุณค่ะพี่บอยเดี๋ยวไปแล้วนะคะเอาเกียร์เข้าไหนเนี่ยขอบคุณนะคะพี่บอยไปก่อนนะคะ
อ่าอะไรนะอะไรนะ เฮ้ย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 
อ้าวพี่บอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยอะไร
เฮ้ยไม่
อะไรทำไม
มึงไปจริงๆอ่ะ นะ
ระหว่าง wrap ไม่มีรถใช้ไงพี่บอยวันนี้ขับคัน้นั้นมาแล้วก็
โอ คันนั้น
ใช่ขับคันนั้นมาแล้วก็
มาแล้วคันนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่บอย wrap เสร็จแล้วค่อยเอามาคืน
ไม่อยากรู้จักน้องคิตตี้แล้วครับ ใจคงใจคอกูไม่ถามกูเลยไม่น่าไปเล่นกับมันเยอะเลย มันเอาคืนตอนนี้เลยชิบหายไวเกิน
เสียงพอมาก
เสียงแสบหูนะ
เสียงแบบ
ไอคนถือกล้องมือสั่นเลยน้องๆผู้กำกับหนูนี่คือแบบ
โอ้
ปิดหูอย่างนี้เลยผู้กำกับหนู
โอ้แต่แบบเสียงแบบ
นะเสียงเร้าเสียงเร้า
เสียงเสียงมาจ้ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็มารับรถค่ะ เพราะว่า wrap สติกเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าจิ๋วน้อยของคริสซี่ยังไม่มีชื่อเลยก็ช่วยกันตั้งมาละกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ ถึงแล้วค่ะรถคริสตี้ค่ะทุกคนนี่ ไม่ได้เจอลูกรักมาหลายวันนะโอ้ยนี่ลองทักทายด้วยนะคะทุกคน แล้วคริสตี้ก็
อันนี้ออกแบบเองเลยใช่ไหมครับ
ออกแบบเองใช่ค่ะ ก็คือให้มันอยากให้มันเป็นโครเมียมแบบนี้ แล้วก็มีสีแดงเป็น signature แล้วก็มีเลข เจ็ดศูนย์ เจ็ดสิบ เบอร์แข่งของคริสตี้ค่ะทุกคนนี่วันนี้จะได้รถกลับบ้านแล้ว ข้างๆนี้ก็เหมือนกัน
คือสองข้างเหมือนกันเลย
ใช่ แต่ว่าข้างหลังก็คือจะแบบเหมือนแบบอยากให้ลายมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบเฉียงๆขึ้นมาอะไรขึ้นมา อันเก่าอะค่ะทุกคน ถ้าทุกคนจำได้ใช่ไหม มันจะมีช่องระบายอากาศตรงนี้นะคะ คือแบบว่ามันบวมขึ้นมาแล้วก็จะแบบโป่งๆทั่วๆคันอะนะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่เป็นแล้วเพราะว่าเป็นสติกเกอร์ตัดแปะก็คือแบบตัดเป็นชิ้นให้พอดีกับสัดส่วน เช่นแบบสัดส่วนของประตูนะ แต่สัดส่วนของประตูก็คือตัดเฉพาะประตูแล้วก็คือแบบค่อยๆวางสติกเกอร์ทีละตัวทีละตัว ซึ่งมันก็จะลดการบวมของสติกเกอร์เหมือนครั้งครั้งก่อนหน้านี้ที่เป็นของ inkjet นะคะทุกคน
รีวิวถึงไหนแล้วลูก
พูดถึงรอบคันเรียบร้อยแล้วว่าคือเป็นสติกเกอร์ตัดแปะคราวนี้อยากจะ
ครับผม
พูดถึงแบบเอาแล้ววิธีการทำอะค่ะแบบ
วิธีการทำนะฮะ
แบบมาแบบรถเคอะๆเลยเนี่ยอย่างคริสซี่อย่างเงี้ยคริสซี่ต้องล้างรถ
ครับ ต้องต้องล้างจริงๆเราต้องล้างล้างเพราะว่าให้การเคลียร์ฝุ่นต่างๆตามซอกแล้วล้างอย่างเดียวไม่ได้นะเราจะมีการขัดตามซอกต่างๆใช้แปรงเพื่อไม่ให้ทรายติดแล้วก็เพื่อให้ติ๊กเกอร์ติดได้นานขึ้นต้องบอกว่าลายข้างตัวนี้บอกโอ้โหเป็นลายที่ยากมากๆเลยนะครับเพราะเป็นสีโครเมียมนะครับติดค่อนข้างยากแล้วหลุดง่ายทำไมถึงชอบลายนี้ครับ
ล้างรถก่อน อ่ะ ค่ะ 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 มี reference มาจากรถแข่งของตัวเองอ่าใช่ค่ะชอบเพราะว่าลายรถแข่งเนี่ยเป็นทางทีมงานของทางเยอรมันวางลายให้ในรถโมเดลแล้วก็รถแข่งคริสตี้นะคะ
อ๋อ ครับ
ก็เลย
อืม
เอามาทำเป็นรถคันนี้ด้วยเลยจะได้เป็นคอลเลกชันเดียวกัน
ครับผมโอ้โหแน่นอนเลยครับ
ค่ะประมาณนั้น แล้วการดูแลรักษาล่ะคะพี่บอยต้องดูแลรักษายังไงคะ
ง่ายๆเลยครับก็คือล้างรถแล้วก็เช็ดแต่ว่าช่วงเช็ดตอนพวกลาย
มันโดนน้ำได้ใช่ไหมคะ
หัวหัวมุมเนี่ยก็ใช้ซับๆหน่อยเพื่อเวลาเช็ดปุ๊บเนี่ยหัวชอบเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยเวลามาถึงเนี่ยพอเราเช็ดแรงๆหัวจะเปิดแบบนี้นี่นี่
คือโดนน้ำได้ อ๋อ อ่าค่ะ
นี่มาดูนี่มาดู นี่ฮะถ้าเราเช็ดแรงๆปุ๊บหัวมันก็จะเปิดอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ปิดแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนหน่อย
แต่อย่างเงี้ยควรโดนน้ำได้ไหมคะหรือไม่ควร
อืม ก็เดี๋ยวโดนน้ำได้หมดนะครับเดี๋ยวจะเก็บอีกทีหนึ่งเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะค่อนข้างจะ
โอเค
detail เยอะมากเพราะว่า
คือพูดง่ายๆว่าถ้ามัน
น้องตัดต่อหลายชั้นมาก
ค่ะคือถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าล้างแล้วเปิดก็คือให้มาติดใหม่
ครับ หลังจากการที่ว่าเออติดแล้วบางคนจะบอกสีถลอกรุ่นนี้นั่นอ่ะคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่ารถคันนั้นอ่ะคือการที่เขาทำสีมาใหม่แล้วมาติดสติ๊กเกอร์น่ะมันก็ทำให้รถสียังไม่เกาะ
อืม
สีไม่เกาะปุ๊บมันก็เลยมีปัญหาเรื่องของเอฟเฟกต์กับตัวรถคือเอาตรงๆอย่างถ้ามางานโรงงานอย่างเงี้ยยังไงก็สวยเหมือนเดิมฮะถ้าทำสีมาแล้วมาติดฟิล์มมายังไงก็ไม่รอดครับเพราะว่าสีตัวนั้นยังไม่เกาะกับตัวรถเราติดเพื่อรักษาสีเดิมเพื่อให้รถเดิมดูดีแล้วก็ทำให้รถกลับมาใหม่แต่ผมแนะนำนะลูกค้าบางคนติดไม่ต้องถึงห้าปีหรอกแค่ปีสองปีหรือสามปีเนี่ยให้มาลอกออกเลยเพราะว่าเวลาลอกออกมันจะยากครับสามปีเปลี่ยนทีนึงที่สำคัญคือรถสีเดิมต้องรักษาไว้พี่
อืม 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 อย่าไปเขียนเล่นไม่ดีถ้าเขียนรถสีเดิมก็ให้ไปทำสีใหม่นะคะ
ไม่ใช่ครับคุณคุณก็ซีล่าดับแล้วเลย ตอนนี้ปลุกไม่ตื่นเลยตอนนี้ปลุกไม่ตื่นเลย
อ่ะดูดูก่อนทำ before นะคะ before เดี๋ยวจะถ่าย after ให้ดูนะคะ คือพี่บอยเห็นเห็นอีซี่มานี่เขาแทบจะล็อกร้านหนีแล้วค่ะคือแบบว่า
โอเค เออกลัวมากเลยครับน้องเพราะว่าน้องเป็นคนที่เล่นจริงครับรถเขา item เป็นรถตอนนี้เป็นรถซุปเปอร์คาร์แบบว่าเป็นรถ item rare item ไปแล้ว
แล
โอเคน้องคิตตี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่วันนี้ก็มาใช้บริการร้านพี่บอยก็ผลงานนะฝากติดตามร้านพี่บอยสติ๊กเกอร์ด้วยแล้วก็เพจนะบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำก็
ค่ะ
YouTube ด้วยแล้วไงก็ฝากติดตามด้วยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคริสซี่จะได้เจ้าจิ๋วน้อยกลับบ้านไปไปเป็นคู่ใจเราใครที่อยากให้คริสซี่นะรถคันนี้ไปใช้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนติ๊ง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 ให้คริสตี้ถึงหนึ่งแสน sub ไวๆนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย